สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา อัดคลิปสอนการจองรหัสละกัน โอเค จองรหัสนะครับ อันนี้คือเฟซผมนะครับ ผมได้โพสต์ไปละ อภิชาติเมืองนี่คือเฟซที่2ผมครับ เฟซแรกโดนบล็อก ปวดหัวมาก มาเลยครับ นี่ไง ผมโพสต์เว็บนะครับ มีเว็บจอง เว็บศึกษา เว็บเพจ เว็บกลุ่ม มาที่จองรหัสนะครับ คลิกไปที่จองรหัส ปุ๊บ เราไปมาหน้านี้นะครับ เน็ตช้านิดนึง เราก็อ่านนะครับ แบบการสั่งจองรหัส ต้นสายนะครับ 200 รหัสแรก กรุณาชำระเงินที่บัญชีนางสาวนิรันตี ธนาคารกสิกรนะครับ ตามนี้นะครับ แล้วก็ จะมีการอัปเดตทางกลุ่มทางไลน์นะครับ เดี๋ยวก็ไปแอดกลุ่มที่หน้าเฟซผมแล้วกัน ผมก็จะพาไปกลุ่มต่างๆ แล้วก็กด นี้ผมโอนเงินเรียบร้อยนะครับ ผมก็กดชำระเงินเลย ผมไปโอนเงินละ ชื่อผมก็ชื่ออภิชาติ อุ่นเมือง กดโอเค อีเมลที่ใช้ผมก็ โอเค เสร็จแล้วกดโอเค เบอร์โทร จำเบอร์ไม่ได้ เดี๋ยวกันนะ โอเค แพ็กเกจผมซื้อ 5,000 นะครับ ผมก็ใส่ 5,000 เลเวล 8 เลย จำนวนที่ชำระเงินนะครับ ผมชำระไป 5,000 ก็ใส่ 5,000 อย่าใส่มั่วนะครับ เดี๋ยวเขาตรวจสอบมาซวยเลยนะครับ นี่ก็คือวันเวลาที่โอนครับ ผมโอนตอนเย็น วันที่ 20 เดือนกุมภาพันธ์เนาะ 02/59 เวลากี่โมงวะเนี่ย 16 4:39 ครับ 4:39 โอเค นี่คือแนบหลักฐานนะครับ ถ่ายรูปสคริปต์การโอนนะครับ ตายละ หาแป๊บ หาแป๊บ นี่คือสคริปต์ของผมเองนะครับ มีวันเวลาชัดเจนนะครับ นี่คือสคริปต์โอนเงิน 5,000 อะไรก็โอเค จัดไป ก็รอโหลดแป๊บนึง นี่ มาถึงข้อ 8 นะครับ ชื่อผู้แนะนำครับ สำหรับคนที่ดูคลิปนี้ครับ หรือว่าผมแนะนำมาก็ให้ใส่ชื่อผมเลยครับ อภิชาติ Apichart Ounmuang นะครับ นี่คือคนที่ผมแนะนำมาครับ ให้ใส่ชื่อผมนะครับ Apichart Ounmuang นะครับ ก็ตามแล้วแต่นิสัยอะครับ ว่าจะใส่หรือว่าไม่ใส่ยังไงอะไรยังไงนะครับ ก็ใส่ไป Apichart Ounmuang ครับสำหรับถ้าใครคนอื่นแนะนำมาก็ใส่ชื่อเขาไปนะครับ ก็กดโอเคเนาะโอเคเสร็จก็ลงมา ก็กดตรงนี้เลยปุ๊บ กดไป แต่ผมแจ้งนะครับ แต่ผมไม่อยากแจ้งซ้ำครับ เดี๋ยวจะเป็นปัญหา ผมแจ้งมารอบหนึ่งคือผมไม่มีปัญหาอะไร ผมก็กดแจ้งไปปุ๊บ นี่คือมาอัดคลิปให้ดูครับสำหรับคนที่มีปัญหาแจ้งรอบ2นะครับ ให้ขึ้นไปข้างบน มาตรงชื่อนี้ แล้วก็วงเล็บ ดอกจัน แจ้งซ้ำแจ้งซ้ำนะครับ โอเค แล้วก็ กดไป สำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอการ เรียกว่าอะไรวะ จองรหัส 200 รหัสแรกแล้วครับ ตอนนี้ยังไม่ถึง 200 เลยนะครับ เพราะว่าคนส่วนใหญ่กลัวกัน เพราะว่ามีเว็บล่าสุดที่2อะล่ม ไม่ใช่ล่มดิ กินตังไป ไม่ใช่กินตังหรอก คือเจ้าของเขาปิดหนีไปหรือว่าไงก็ไม่รู้ ผมก็ไม่เข้าใจ ก็ไม่อยากว่าอะไรเขา ก็แล้วแต่คนนะครับ มาถึงหน้านี้ครับ เว็บศึกษา ผมได้เขียนบล็อกไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เว็บศึกษา มีหน้าแรก มีสมัครสมาชิก มีแผนการตลาด มีสินค้าและบริการ ส่วนมากไอ้พวกนี้ก็ยังไม่ได้ทำอะไรครับ ก็รออัปเดตอย่างเดียวครับ ถามตอบรายได้เข้าสู่ระบบ เกี่ยวกับเรา ก็ดูครับว่าใคร นี่คือประธานของเรา ก็ดูตามนี้ครับ ผมก็ทำให้เรียบร้อยแล้ว หรือว่าจะมาจองรหัสตรงนี้ก็ได้ นี่ก็มีแผนการตลาดแนะนำคร่าวๆนะครับ แอดเข้ากลุ่ม กดไปเลย แอดเข้ากลุ่ม จะขึ้นกลุ่มมา นี่คือกลุ่ม ไม่ใช่กลุ่มหลักนะครับ นี่คือกลุ่มผมสร้างขึ้นมาสำหรับทีมนะครับ นี่ก็เป็นทีมผมส่วนหนึ่ง เดี๋ยวแอดมาแล้วก็ทักแชท เดี๋ยวผมจะพาเข้ากลุ่มหลักครับ แฮปปี้ แล้วก็เว็บเพจ เพจผมก็เพิ่งทำครับ เอ้ย ไม่ได้เพิ่งทำ ทำนานละ ผมรู้ว่าเว็บนี้จะมา ก็เลยสร้างเพจรอ ก็มีคนกดไลค์ประมาณ 1,431 คนนะครับ ก็ยังไม่ได้โพสต์เลย เพราะว่าเฟซเก่าโดนบล็อก เฟซเก่าเป็นแอดมิน โอเค ไม่มีอะไรแล้วครับ วันนี้ก็ดูผมโพสต์แล้วกันติดตามแล้วกัน ก็ขอจบการจองรหัส 200 รหัสแรกไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ